10 อันดับภูเขาไฟแสนร้อนระอุที่อันตรายที่สุดในโลก โลกของเรานั้นเต็มไปด้วยธรรมชาติหลากหลายที่น่าทึ่ง ธรรมชาติเหล่านี้ทำให้โลกของเราเป็นโลกที่สมบูรณ์และสวยงาม แต่หากรู้หรือไม่ว่ายังมีอันตรายใหญ่หลวงซ่อนเร้นอยู่ที่เราเรียกกันติดปากว่าภัยธรรมชาติ หนึ่งในภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดคือการระเบิดของภูเขาไฟที่เป็นผลมาจากการสะสมของความร้อนใต้เปลือกโลก จนทำให้แมกมาเคลื่อนตัวด้วยแรงดันออกมาสู่ผิวของเปลือกโลก ในการระเบิดแต่ละครั้งของภูเขาไฟก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนจนเกิดแผ่นดินไหว เกิดการปะทุของลาวาร้อนระอุที่อาจเคลื่อนตัวได้เร็วถึง 50,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกิดเถ้าภูเขากระจาดกระจายทั่วบรรยากาศ และเกิดขึ้นยักษ์สึนามิ เนื่องจากอันตรายและผลกระทบจากภูเขาไฟที่มากมาย เรามาดูกันว่า 10 อันดับภูเขาไฟเหล่านั้นจะมีอะไรบ้าง อันดับ 10 ภูเขาไฟมอนาโลอา เกาะใหญ่รัฐฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา ภูเขาไฟมอนาโลอา เป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีเนื้อที่ประมาณ 5,180 ตารางกิโลเมตร อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติฮาวาย รัฐฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา จะเป็นภูเขาไฟมีพลังที่ยังไม่ดับสนิท โดยเกิดการระเบิดทุกๆ 3 ปีครึ่ง และการระเบิดครั้งล่าสุดเมื่อปีพ.ศ. 2527 อันดับ 9 ภูเขาไฟตาอาน จังหวัดบาตังกัส เกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์ ภูเขาไฟตาอาน เป็นเกาะภูเขาไฟที่ตั้งอยู่กลางทะเลสาบตาอาน บนเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์ มันอยู่ห่างจากกรุงมะนิลาไปเพียง 50 กิโลเมตรเท่านั้น นับตั้งแต่การระเบิดครั้งแรก เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2115 ภูเขาไฟตาอานก็ได้ระเบิดอย่างต่อเนื่องถึง 33 ครั้งจนถึงปัจจุบัน อันดับ 8 ภูเขาไฟอูลาวัน เกาะนิวบริเตน ประเทศปาปัวนิวกินี ภูเขาไฟอูลาวัน ตั้งอยู่กลางเกาะนิวบริเตน ประเทศปาปัวนิวกินี มันเป็นภูเขาไฟที่ยังทรงพลังที่สุดในโลก มีการระเบิดครั้งใหญ่ที่แสนสาหัสมากกว่า 22 ครั้ง ตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. 2243 และประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงก็ต่างเล่ากันว่ามีการพบเห็นการระเบิดเล็กๆน้อยๆอยู่บ่อยครั้ง จนเริ่มชินไปเสียแล้ว อันดับ 7 ภูเขาไฟนีกรากองโก อุทยานแห่งชาติวิรุงกา สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ภูเขาไฟนีกรากองโก เป็นภูเขาไฟแบบกรวยภูเขาไฟสลับชั้น ปากปล่องของมันมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่กว้างถึง 20 กิโลเมตร และมักจะมีลาวาอยู่เต็มเปี่ยมเสมอ จนได้ชื่อว่าเป็นทะเลสาบลาวา ในปีพ.ศ. 2520 ลาวาเหล่านี้ไหลนองออกจากปากปล่อง และมุ่งหน้าลงสู่พื้นเบื้องล่าง ด้วยความเร็ว 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำลายหมู่บ้านใกล้เคียง ฆ่าชีวิต และทำให้คนได้รับบาดเจ็บนับหมื่นราย ส่วนปีพ.ศ. 2545 การระเบิดของมันฆ่าคนไป 147 ราย และทำให้คนอีกนับแสนกลายเป็นคนไร้ที่อยู่อาศัย อันดับ 6 ภูเขาไฟเมราปี เกาะชวากลาง ประเทศอินโดนีเซีย ภูเขาไฟเมราปี มีความหมายตรงตัวว่าภูเขาไฟ มาจากคำว่า เมน ในภาษาสันสกฤตที่แปลว่าภูเขา และอาปี ที่แปลว่าไฟ มันเป็นหนึ่งในภูเขาไฟ 129 ลูกของอินโดนีเซียที่ยังมีพลังอยู่มากที่สุด คาดการณ์ว่ามันมีอายุอย่างน้อย 10,000 ปี และเมื่อปีพ.ศ. 2553 การระเบิดของมันฆ่าคนไป 353 ราย รวมไปถึงอีก 320,000 คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยจากภัยธรรมชาติครั้งนั้น อันดับ 5 ภูเขาไฟกาเรลัส ประเทศโคลอมเบีย ภูเขาไฟกาเรลัส ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติกาเรลัส เมืองมาริโน ประเทศโคลอมเบีย นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาวิชาวิทยาภูเขาไฟ ได้ลงความเห็นว่ามันน่าจะระเบิดมากกว่า 1 ล้านปีแล้ว การระเบิดที่ถูกบันทึกไว้ครั้งแรกของภูเขาไฟกาเรลัส เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2521 และระเบิดอีกครั้งในปีพ.ศ. 2531 ทั้งที่ก่อนหน้านี้ มันเป็นภูเขาไฟที่ไม่มีการปะทุใดๆ การระเบิดของมันเมื่อปีพ.ศ. 2521 ทำให้นักวิทยาศาสตร์มีลางสังหรณ์ว่ามันอาจระเบิดอีกครั้งในเร็วๆนี้ และที่สำคัญคือ ชื่อเมืองพาสโตตั้งอยู่ใกล้ๆกับภูเขาไฟกาลิลัส ซึ่งมีจำนวนประชากรมากกว่า 450,000 คน อันดับ 4 เกาะซากุระ จังหวัดคาโกชิมะ ประเทศญี่ปุ่น เกาะซากุระ หรือฉายาว่าภูเขาไฟวีซูเวียสแห่งตะวันออก มันเป็นเกาะภูเขาไฟชนิดกรวยสลับชั้น และยังมีพลังอยู่มาก แต่เดิมเป็นเกาะธรรมดา แต่การปะทุของภูเขาไฟที่กลางเกาะในปีพ.ศ. 2457 ทำให้ลาวาไหลเชื่อมเกาะเข้ากับแผ่นดินใหญ่ เกาะซากุระมียอดเขา3ลูก ได้แก่ ยอดคิตะ ยอดนากะ และยอดมินามิ ซึ่งเป็นยอดที่ยังคงมีพลังอยู่ในปัจจุบัน และมักเห็นการปะทุเล็กๆน้อยๆอยู่บ่อยครั้ง แต่หากมันเกิดปะทุรุนแรงขึ้นมา ประชาชนเมืองเกาะคาโกชิมะราว 700,000 ราย จะตกอยู่ในอันตรายใหญ่หลวงทันที อันดับ 3 ภูเขาไฟโปโปคาเตเปตีเปเติล ประเทศเม็กซิโก ภูเขาไฟนี้ตั้งอยู่ห่างออกไปจากกรุงเม็กซิโกซิตี้เพียง 56 กิโลเมตร และเคยระเบิดมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม ปีคริสต์ศักราช 2000 ประชาชนราว 40,000 ต้องอพยพหนีตายทันที และขณะนี้มีประชากรราว 9 ล้านคนอาศัยอยู่ในรัศมีของการระเบิด หากเกิดการระเบิดอีกครั้ง มันจะกลายเป็นหายนะอันใหญ่หลวงที่สุดของชาวเม็กซิโก อันดับ 2 ภูเขาไฟวีซูเวียส ประเทศอิตาลี ภูเขาไฟวีซูเวียส เป็นภูเขาไฟแห่งเดียวที่ยังไม่ดับในทวีปยุโรป ตั้งอยู่ใกล้เมืองนาโปลี ประเทศอิตาลี การระเบิดครั้งใหญ่ที่มีชื่อเสียงที่สุด เกิดขึ้นในวันที่ 24 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 662 เถ้าถ่านและลาวาหลั่งไหลเข้าทับถมเมืองปอมเปอีและเฮอร์คิวเลเนียมทั้งเมือง จนกลายเป็นเมืองโบราณที่ลือกันว่าต้องคำสาปของพระเจ้าจนจวบถึงปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าภูเขาไฟวีซูเวียสน่าจะระเบิดทุกๆ 20 ปี และการระเบิดครั้งล่าสุดคือปีพ.ศ. 2487 ฉะนั้นหลายคนก็ยังคงหวั่นใจว่าภูเขาไฟอาจจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ได้ อันดับ 1 อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ประเทศสหรัฐอเมริกา แอ่งภูเขาไฟลูกกระจาดใต้ดินเยลโลสโตน ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน ประเทศสหรัฐอเมริกา มันเป็นภูเขาไฟใต้ดินที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดในสหรัฐอเมริกา มันอยู่ใต้ดินอุทยานลึกลงไปประมาณ 5 ไมล์ หรือราว 8 กิโลเมตร ทำให้เกิดบ่อน้ำร้อนมากมายหลายพันบ่อในอุทยาน ในอดีตมันเคยปะทุมาแล้วถึง 3 ครั้ง เมื่อ 2 ล้านปี 1.3 ล้านปี และเมื่อ 642,000 ปีก่อนตามลำดับ อายุของอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนตามหลักฐานทางธรณีวิทยาจนถึงปัจจุบันคือ 640,000 ปี ซึ่งหมายความว่าอีกไม่นานนี้ โลกของเราอาจได้พบกับสุดยอดภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่สุดก็เป็นได้ หากภูเขาไฟเยลโลสโตนเกิดระเบิดขึ้นมาอีกครั้ง จะทำให้เกิดแรงระเบิดที่มีพลังงานเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ราว 1,000 ลูกในทุกๆ 1 วินาที ผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบราว 87,000 ราย จะถูกแรงระเบิดฆ่าในทันที และฝั่งตะวันตกของอเมริกาเกือบทั้งหมด ก็จะกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยจากแรงระเบิดของมัน นักวิทยาศาสตร์ลงความเห็นให้สรุปว่า การระเบิดครั้งต่อไปที่เยลโลสโตนนั้นจะเกิดขึ้นเสมอ เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่กันแน่